อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง 421 สถานีทั่วประเทศ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ดำเนินรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชน กองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ผู้บริโภคปลอดภัย ผู้ประกอบการก้าวไกล ระบบคุ้มครองสุขภาพไทย ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันเภสัชกรหญิงสิรินาถศรีสัน จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ วันนี้มีสาระน่ารู้ดีๆ มาฝากคุณผู้ฟังอีกแล้วค่ะ ในเรื่องของการจัดฟัน ฟันสวยด้วยการจัดฟันและฟอกสีฟันที่ปลอดภัยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังสาระดีๆ ซึ่งวันนี้เรามีวิทยากรจะมาให้ความรู้กับทุกๆท่านนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยคำถามของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในหัวข้อของการซื้อและใช้หน้ากากอนามัยให้ถูกวิธีค่ะ มีคำถามให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ร่วมสนุกแล้วก็ตอบคำถามกันนะคะ สำหรับคำถามในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราจะมาเฉลยกันในสัปดาห์นี้ คำถามก็คือว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 จำเป็นไหมที่เราจะต้องใช้หน้ากาก N95 นะคะ คำตอบก็คือไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องใช้หน้ากาก N95 สำหรับผู้ที่ไม่มีอาการป่วยค่ะ สามารถใช้หน้ากากอนามัยแบบผ้าหรือหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ทั่วๆไปได้เลยค่ะ ผู้ป่วยที่มีอาการป่วยให้ใส่หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ได้เลยค่ะ สำหรับหน้ากากอนามัย N95 ที่ใช้ในทางการแพทย์นะคะ เราจะแนะนำให้ใช้กับบุคลากรที่ต้องปฏิบัติงานกับผู้ติดเชื้อ หรือสงสัยติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองนะคะ
เพราะผลิตภัณฑ์สุขภาพเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแลความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพ จึงได้ส่งเสริมผู้บริโภคให้มีความรู้และมีศักยภาพในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างปลอดภัย อย.ได้เปิดช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลความรู้ข่าวสารต่างๆจากเว็บไซต์และสื่อโซเชียลมีเดียอีกทั้งสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ได้รับอนุญาตจากอย.ผ่านทางเว็บไซต์ของอย.แอปพลิเคชันหรือทางไลน์ของอย.เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพนอกจากนี้ยังเปิดช่องทางสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการแจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐานโดยสามารถติดต่อผ่านช่องทางต่างๆเช่นสายด่วนอย. 1556 Line Facebook FDA ไทยหรือติดต่อด้วยตนเองที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ช่องทางการติดต่อของอย.เป็นประตูเข้าถึงข้อมูลความรู้ผลิตภัณฑ์สุขภาพร้องเรียนแจ้งเบาะแสเพื่อการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและมีคุณภาพ
ตอนนี้อย.เขาเปิดบริการตัวแชทบอทใน LINE นะครับ
เช็คข้อมูลสุขภาพผ่านทางไลน์ได้ที่ LINE FDA ไทยครับ
นอกจากนี้ยังสามารถเข้าไปเช็คเลขผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อีกด้วย เช็ค
ชัวร์ แชร์
ติดตามได้ที่เว็บไซต์ sure.oy.com Facebook FDA ไทย และ YouTube Channel FDA ไทย
เอาละค่ะคุณผู้ฟังกลับมาในช่วงของประเด็นคำถามคำตอบที่น่าสนใจกันนะคะ วันนี้เราคุยกันเรื่องฟันสวยด้วยการจัดฟันและฟอกสีฟันที่ปลอดภัยนะคะ ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะเภสัชกรหญิงพัชราภรณ์นนทสวัสดิ์ศรีจากกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีค่ะคุณพัชราภรณ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะคำถามแรกเลยนะคะก็คือว่าการจัดฟันนี่คืออะไรคะ
ค่ะสำหรับการจัดฟันนะคะ เป็นการแก้ไขปัญหาฟันไม่สวย ฟันหน้ายื่น ฟันซ้อน ฟันเก กัดฟันไม่ได้ หรือยิ้มแล้วไม่มั่นใจให้หมดไปได้ค่ะ ปัจจุบันการจัดฟันมีราคาที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ และสามารถเลือกชนิดของเครื่องมือได้ตามความเหมาะสมตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคล โดยเฉพาะการจัดฟันแบบโลหะที่ใช้ลวดดัดฟัน ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้กันมาอย่างแพร่หลายค่ะ
สำหรับคำถามต่อไปนะคะอยากจะให้คุณพัชราภรณ์ให้ความรู้เกี่ยวกับลวดดัดฟันค่ะ
ค่ะลวดดัดฟันนะคะจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ควรใส่เพื่อแก้ไขความผิดปกติของฟันหรืออวัยวะภายในช่องปากเท่านั้นค่ะลวดที่นิยมใช้ในการจัดฟันมี2แบบ1ก็คือลวดสแตนเลสมีความแข็งแรงไม่บิดงอได้ง่ายนะคะสามารถดัดขึ้นรูปได้และมีความฝืดต่ำในการเคลื่อนผ่านช่องแบร็กเก็ตนะคะและ2คือลวดโลหะผสมเช่นลวดนิกเกิลไทเทเนียมมีความนิ่มโค้งงอได้และกลับคืนรูปได้เหมือนเดิมจึงนิยมใช้ในช่วงแรกของการจัดฟันที่ฟันยังเกอยู่มากค่ะ ลวดดัดฟันที่ใช้ด้านทันตกรรมประดิษฐ์โดยทันตแพทย์ ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าต้องจดทะเบียนสถานประกอบการผลิต หรือสถานประกอบการนำเข้าเครื่องมือแพทย์ก่อนนะคะ จัดเป็นเครื่องมือแพทย์ความเสี่ยงประเภทที่ 2 หลักเกณฑ์ที่ 5 การนำมาจำหน่ายในประเทศต้องได้รับใบรับแจ้งรายการละเอียด มาตรฐานของเครื่องมือแพทย์ที่เกี่ยวข้อง ก็คือ ISO 15841 ค่ะ Wire for Use in Orthodontics นะคะ ลวดดัดฟันจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ใบรับแจ้งรายการละเอียดที่ต้องขออนุญาตในการนำเข้าจากอย.และต้องมีมาตรฐานตามที่กำหนด หากมีการลักลอบผลิตหรือนำเข้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากอย.จะถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย มีความผิดใน 2 กรณีค่ะ ก็คือ 1 กรณีไม่จดทะเบียนสถานประกอบการผลิตหรือนำเข้านะคะ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ กรณีการนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากอย.นะคะ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ค่ะแล้วที่เป็นลักษณะของลวดดัดฟันแฟชั่นล่ะคะอันนี้อย.เรากำกับดูแลด้วยหรือไม่แล้วก็กำกับดูแลอย่างไรคะ
ในส่วนของลวดดัดฟันแฟชั่นนั้นนะคะ จะพบสารปนเปื้อนซึ่งเป็นโลหะหนัก เช่นตะกั่วนะคะ พลวง ซีลีเนียม โครเมียม หรือสารหนูนะคะ วัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุที่ไม่มีมาตรฐานค่ะ ลักษณะการนำมาคล้องที่ฟันด้วยลวดที่ไม่แข็งแรงนั้น จะมีโอกาสที่จะหลุดลงคอทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดฟันหรือดัดฟันที่ถูกต้อง จะต้องกระทำโดยทันตแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและมีวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง การใส่ลวดดัดฟันโดยไม่มีการดูแลรักษาที่ถูกต้อง อาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือผลเสียด้านสุขอนามัยของฟัน หรืออวัยวะในช่องปากได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย.ก็คืออาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พ.ศ. 2522 มาตรา 36 วรรค 2 ประกาศห้ามขายถาวรตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2522 ค่ะ
ค่ะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะลวดดัดฟันแฟชั่นแตกต่างอย่างไรกับลวดดัดฟันที่ใช้ทางการแพทย์คะ
ค่ะ ในส่วนของลวดดัดฟันแฟชั่นนั้นนะคะ จะมีวัตถุประสงค์เพื่อความสวยงามหรือทันสมัยเท่านั้น ไม่ใช่การรักษาทางทันตกรรมใดๆ ซึ่งเสี่ยงให้ผู้ใช้เกิดอันตรายได้จากการใช้เครื่องมือที่ไม่สะอาด ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อนะคะ อาจจะมีโอกาสติดเชื้อเช่นไวรัสตับอักเสบบีได้ค่ะ แล้วก็การปรับแต่งลวดที่ใช้สอดในแบล็กเก็ตที่ไม่เหมาะสม จะทำให้เกิดแรงกดที่ฟัน และหากเก็บปลายลวดที่พันรอบฟันไม่สนิท อาจแทงทะลุเหงือกหรือกระพุ้งแก้มจนเป็นแผลได้ รวมทั้งการใส่เครื่องมือจัดฟันแฟชั่นที่ไม่ยึดแน่นพอ แบล็กเก็ตอาจหลุดลงคอหรือหลุดไปปิดหลอดลม อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะลวดดัดฟันแฟชั่นมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายทางไหนได้บ้างคะ
การจัดฟันแฟชั่นนั้นนะคะ อาจจะเกิดความเสี่ยงได้จากวัสดุและเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ นั่นก็คือมีโอกาสได้รับสารปนเปื้อนหลายชนิด อย่างที่กล่าวไปก็คือมีอาทิตะกั่ว พลวง ซิลิเนียม โครเมียม สารหนู และอื่นๆนะคะ หากสารเหล่านี้สะสมในร่างกายในปริมาณมากจะก่อให้เกิดผลต่อไต ทำให้ไตวายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ และอาจจะเกิดอันตรายจากการจัดฟันที่ไม่ได้จัดฟันโดยทันตแพทย์นะคะ การใส่ลวดดัดฟันเองโดยไม่มีทันตแพทย์แนะนำวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสม อาจก่อให้เกิดอันตรายหรือผลเสียด้านสุขอนามัยของฟันหรืออวัยวะในช่องปากตามมา ประกอบกับลวดที่เป็นอุปกรณ์ยึดเกาะกับฟันเป็นลวดที่ไม่แข็งแรง เพียงพอได้นะคะ จะมีโอกาสที่จะหลุดลงคอเป็นอันตรายแก่ผู้สวมลวดดัดฟันจนถึงแก่ชีวิตได้เช่นกันค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะให้ฝากเกี่ยวกับคุณผู้ฟังนะคะที่ทางบ้านเนาะที่เขาอยากจะไปดัดฟันนะคะให้เขาจะต้องสังเกตอะไรบ้างหรือว่าดูยังไงบ้างนะคะ
อยากขอเตือนวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่นิยมดัดฟันตามแฟชั่น อย่าหลงเชื่อร้านดัดฟันแฟชั่นที่เปิดให้บริการเกลื่อนอยู่ในขณะนี้ เพราะจากการตรวจสอบพบว่าร้านจัดฟันแฟชั่นเหล่านี้ ผู้ที่ให้บริการไม่ใช่ทันตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ ที่สำคัญวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาใช้ก็มักไม่มีมาตรฐาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลวดที่ใช้ในการดัดฟัน ซึ่งส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นลวดสแตนเลสหรือเป็นลวดที่ร้อยดอกไม้และบางร้านก็มีการใส่ลูกปัดหลากสีพลาสติกยางหรือกากเพชรด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นสารปลอมปนที่ไม่ปลอดภัยนะคะ
โอ้อันนี้อันตรายมากๆเลยนะคะอันนี้ต้องระวังนะคะเราจะไปดัดฟันตามร้านคลินิกเถื่อนอย่างงี้นะคะโอ้อันตรายมากนะคะ
พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ฟัง เราไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจจากอย.กันค่ะ
เป็นเพื่อนทางไลน์กับ FDA ไทยแล้วได้อะไร เพียงกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line เลือกเพิ่มเพื่อน กดค้นหา พิมพ์ @FDA ไทย กดค้นหา และกดเพิ่มเพื่อนได้เลย เพียงแค่ 6 ขั้นตอนง่ายๆ ทั้งสะดวกและรวดเร็ว เราก็เป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ข่าวแชร์ไหนไม่ชัวร์สามารถเช็คข้อมูลที่แชร์บนโซเชียล ว่าจริงหรือปลอม ได้กับอย. Digital Library พร้อมคลิปวิดีโอ อธิบายให้เข้าใจแจ่มแจ้ง เช็คเลขอย.ก่อนซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพ ได้ทุกที่ทุกเวลา เจอข่าวแชร์มั่วๆมา สามารถแจ้งเรื่องเช็ค ชัวร์แชร์กับอย.ได้ทันที นอกจากนี้ยังสามารถอ่านข้อมูลความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆ ฟังพอดแคสต์ชิลๆ หรือจะโหลดแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์จากอย.ก็ได้ ทั้งแอปอย.ตรวจเลข แอปอย.เช็คชัวร์แชร์ และอย. Smart Application
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2
ค่ะแล้วก็คำถามต่อไปค่ะนอกจากการมีฟันสวยด้วยการจัดฟันแล้วเนี่ยค่ะก็มีอีกวิธีหนึ่งอะค่ะก็คือการฟอกสีฟันให้ขาวนะคะเป็นที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะอยากจะให้อธิบายเรื่องของการฟอกสีฟันเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
การฟอกสีฟันนะคะ ก็คือการทำให้ฟันที่มีสีคล้ำดูขาวขึ้น ฟันที่เปลี่ยนสีเกิดจาก2สาเหตุหลักนะคะ 1ก็คือสาเหตุจากภายนอกตัวฟัน เช่นสีจากอาหารเครื่องดื่มบุหรี่เป็นต้น และ2จากสาเหตุจากภายในตัวฟันค่ะ เช่นการสะสมสารมีสีข้างในเนื้อฟันขณะสร้างฟัน หรือในกรณีฟันตายค่ะ
คำถามต่อไปนะคะการฟอกสีฟันที่สามารถทำเองไม่จำเป็นต้องอยู่ในความดูแลของทันตแพทย์โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านค้าร้านยาและความงามต่างๆอย.มีการกำกับดูแลเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ฟอกสีฟันนะคะ จัดเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าต้องแจ้งรายการละเอียด โดยอาศัยอำนาจตามความในวงเล็บ 3 ของบทนิยามคำว่าเครื่องมือแพทย์นะคะ จัดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ที่มีระดับความเข้มข้นมากกว่า 6% หรือมีส่วนประกอบของคาร์บาไมด์เปอร์ออกไซด์หรือสารชนิดอื่นที่ให้หรือปลดปล่อยไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ที่มีระดับความเข้มข้นมากกว่า 6% หรือกรณีที่ความเข้มข้นน้อยกว่า 6% นะคะ จะต้องมีส่วนประกอบของสารประกอบฟลูออไรด์ซึ่งเมื่อคำนวณในรูปฟลูออไรด์รวมทั้งหมดแล้วมีระดับความเข้มข้นที่เกินกว่า 0.11% จะจัดเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ฟอกสีฟันนี้เป็นเครื่องมือแพทย์ที่ขายได้เฉพาะแก่สถานพยาบาล ซึ่งจัดไว้เพื่อการประกอบวิชาชีพทันตกรรมตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพทันตกรรม หรือผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรม หรือผู้รับอนุญาตขายเครื่องมือแพทย์นะคะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ฟอกสีฟันที่จัดเป็นเครื่องมือแพทย์จะต้องอยู่ในความดูแลของทันตแพทย์เป็นผู้สั่งจ่ายให้ผู้ป่วยนำกลับไปใช้ที่บ้านค่ะ แต่ในส่วนกรณีของผลิตภัณฑ์ฟอกสีฟันที่ไม่เข้านิยามของเครื่องมือแพทย์ดังที่กล่าวมานะคะ จะอาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติเครื่องสำอาง พ.ศ. 2535 ประกาศให้ผลิตภัณฑ์ฟอกสีฟันเป็นเครื่องสำอางควบคุมพิเศษค่ะ โดยระบุเงื่อนไขว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทฟอกสีฟันไม่รวมถึงผลิตภัณฑ์ยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปากที่มีปริมาณสารคำนวณในรูปไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มากกว่า 3.6 ถึง 15% ให้ใช้โดยทันตแพทย์เท่านั้น และผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าต้องรายงานรายละเอียดของการผลิตหรือนำเข้า และการจำหน่ายต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของผู้ใช้ และเป็นการกำกับดูแลผลิตภัณฑ์ฟอกสีฟันที่จัดเป็นเครื่องสำอางดังกล่าว เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์หรือจะเป็นเครื่องสำอาง ก็ต้องจ่ายโดยทันตแพทย์ให้กลับไปใช้ที่บ้านค่ะ
ค่ะก็คือว่าประชาชนทั่วไปไม่สามารถที่จะไปหาซื้อเองได้นะคะตามทั่วไปตามร้านยาหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าไม่จะเป็นบนเว็บไซต์ก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะต้องผ่านทันตแพทย์เท่านั้นเนาะในส่วนของผลิตภัณฑ์ฟอกสีฟันนะคะและคำถามต่อไปค่ะการฟอกสีฟันเนี่ยจะทำให้เกิดอันตรายต่อฟันไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าจะฟอกสีฟันต้องทำความรู้จักธรรมชาติของฟันก่อนนะคะ ว่าผิวฟันที่เรามองเห็นอยู่นั้นเป็นฟันที่มีผิวเคลือบ ซึ่งผิวเคลือบฟันของเรามีผลึกไฮดรอกซีอะพาไทต์เป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ ซึ่งทำให้ผิวเคลือบฟันของเราเป็นสารอนินทรีย์ ส่วนสารที่ทันตแพทย์ใช้ฟอกสีฟันให้นั้นอยู่ในกลุ่มของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งเป็นสารที่จะไม่สามารถทำปฏิกิริยาต่อสารอนินทรีย์ได้ ดังนั้นโดยทั่วไปถ้าฟันแท้ของเรายังคงมีเคลือบฟันที่มีความแข็งแรงเป็นปกติแล้ว การฟอกสีฟันด้วยน้ำยาที่ทันตแพทย์ทำให้ไม่ไปทำลายเคลือบฟันของเราค่ะ
อ๋องั้นแสดงว่าถ้าเกิดทำในความดูแลของทันตแพทย์นี่ก็จะถือว่าปลอดภัยก็ไม่อันตรายถูกไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะและสำหรับคำถามต่อไปนะคะการฟอกสีฟันมีผลเสียอย่างอื่นอีกไหมคะ
จากที่ฟังมานะคะ เราก็จะเห็นว่าการฟอกสีฟันดูเหมือนว่าจะไม่มีผลเสียต่อเคลือบฟันของเราก็ไม่น่าจะมีอันตรายใดๆใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วหากเราฟอกสีฟันบ่อยๆ ไม่ใช่เฉพาะตัวเคลือบฟันเท่านั้นที่เราต้องคำนึงถึงนะคะ เนื่องจากในปากของเราไม่ได้มีแค่ฟัน แต่เรายังมีที่ตั้งของฟันที่อยู่ชิดกับฟัน เรียกว่าเนื้อเยื่อบุช่องปากนะคะ ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ไม่ได้เป็นสารอนินทรีย์เหมือนกับฟัน แต่เป็นสารอินทรีย์และอยู่ในตำแหน่งที่เป็นจุดเสี่ยงอย่างมาก ที่จะมีโอกาสสัมผัสกับสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่ทันตแพทย์ใช้ในการฟอกสีฟัน และมีฤทธิ์ให้ผลต่อสารอินทรีย์อย่างเหงือกและเนื้อเยื่อบุช่องปากของเราด้วยค่ะ ถ้าระหว่างที่ทำการฟอกสีฟัน สารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไปสัมผัสกับพื้นที่ที่เป็นสารอินทรีย์แล้ว ก็อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้ หรือส่งผลให้เกิดการอักเสบต่อไปได้นะคะ ดังนั้นก่อนที่ทันตแพทย์จะทำการฟอกสีฟัน ก็จะมีการใส่เครื่องมือป้องกันเหงือกและเยื่อบุกระพุ้งแก้มให้ด้วยค่ะ
ค่ะและคำถามต่อไปนะคะการฟอกสีฟันแต่ละครั้งเนี่ยทำให้ฟันขาวอยู่ได้นานแค่ไหนคะ
โดยทั่วไปการฟอกสีฟันแต่ละครั้งจะคงรักษาความขาวของฟันให้อยู่กับคนไข้ได้ประมาณ 6 เดือนถึง 2 ปี แต่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดความแตกต่างทางด้านเวลานะคะ เพราะสภาพผิวฟันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อีกทั้งไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกันค่ะ ถ้ารักษาสุขภาพฟันได้ดี เช่นมีความระวังป้องกันไม่ดื่มกินอาหารที่ไปกระตุ้นให้ฟันกลับมาเหลือง อย่างเช่นการดื่มชากาแฟ หรือแกงที่ทำให้สีติดฟัน หรือคราบบุหรี่นะคะ ก็จะรักษาฟันขาวไว้ได้นานกว่าคนอื่น แต่ก็มีบางคนที่ธรรมชาติของฟันกลับไปเหลืองได้เร็ว ถึงแม้จะระมัดระวังให้ดีแล้วก็ตามอะค่ะ
ค่ะและสำหรับคำถามสุดท้ายนะคะฟอกสีฟันเนี่ยค่ะเราสามารถทำได้บ่อยแค่ไหนคะ
จะเห็นได้ว่านะคะ แต่ละคนมีธรรมชาติของสีฟัน หรือเนื้อฟันที่ต่างกัน มีความอ่อนไหวต่อน้ำยาฟอกสีฟันที่แตกต่างกัน และยังมีความต่างระหว่างการทำโดยทันตแพทย์ที่ใช้น้ำยาเข้มข้นกับการฟอกสีฟันที่ทำตามบ้านนะคะ ที่ใช้น้ำยาความเข้มข้นต่ำ ความเสี่ยงจากการฟอกสีฟันก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าน้ำยาฟอกสีฟันไม่ได้ทำความเสียหายให้กับเคลือบฟันที่แข็งแรง ดังนั้นหากคุณไม่ได้มีสุขภาพฟันไม่ดี ฟันผุ ฟันไม่แข็งแรง หรือแพ้น้ำยาฟอกสีฟัน มีอาการเสียวฟันหรือระคายเคืองส่วนต่างๆรอบฟันเป็นอย่างมาก และการทำโดยทันตแพทย์ที่มีความชำนาญในการฟอกสีฟัน ที่จะไม่ให้น้ำยาเคลือบล้นไปถูกเหงือก หรือกระพุ้งแก้มที่เป็นสารอินทรีย์ การฟอกสีฟันจะสามารถทำได้ตลอดตามระยะเวลาที่ฟันกลับมาเหลืองเหมือนเดิม แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็ยังควรเว้นระยะเวลาให้นานที่สุดที่จะกลับมาฟอกสีฟันใหม่ โดยการดูแลสุขภาพฟัน เช่นงดเว้นอาหารและเครื่องดื่มที่กระตุ้นให้ฟันมีสีเหลืองให้มากที่สุด ถ้าดูแลฟันได้ดีอาจฟอกแค่ปีละครั้งเดียวค่ะ ซึ่งนั่นย่อมลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากน้ำยาฟอกสีฟัน สัมผัสกับส่วนที่เป็นสารอินทรีย์ในช่องปากได้ค่ะ
ค่ะสำหรับประเด็นของลวดดัดฟันแล้วก็ฟอกสีฟันนะคะที่คุณพัชรพรมาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังนั้นโหเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะซึ่งสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องพึงระวังก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการดัดฟันนะคะหรือว่าการฟอกสีฟันทั้งหมดต้องทำโดยทันตแพทย์ค่ะนะคะเราไม่สามารถที่จะทำเองได้ไปซื้อไปหาใช้เองได้หรือว่าไปทำในคลินิกเถื่อนได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้บริโภคทุกคนจะต้องระวังนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟังคะสำหรับกิจกรรมการร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์สามารถติดตามคำถามและร่วมสนุกนะคะรวมถึงตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษได้ที่เพจ Facebook FDA People คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า อันตรายจากการจัดฟันที่ไม่ใช่ทันตแพทย์มีอะไรบ้างค่ะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณเภสัชกรหญิงพัชราภรณ์ นนทสวัสดิ์ศรีจากกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้นะคะกับคุณผู้ฟังทุกๆท่านในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ตั้งสติก่อนครับ แชร์ข่าวโดยไม่เช็คแบบนี้อาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้นะครับ
เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าข่าวที่แชร์ออกไปอ่ะมันเป็นจริงหรือเปล่า
อย.เช็คชัวร์แชร์ครับ ช่องทางในการตรวจสอบข้อมูลสุขภาพให้ละเอียดรอบคอบ ก่อนแชร์ข้อมูลออกไป สร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้อื่น การส่งต่อข้อมูลสุขภาพแบบผิดๆโดยไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน อาจทำให้ผู้รับข่าวสาร เสียโอกาสในการรักษาที่ถูกต้อง และทำให้โรคที่เป็นอยู่มีความรุนแรงมากขึ้นได้นะครับ ตั้งสติก่อนส่งต่อข้อมูล เช็คก่อนแชร์ รู้ทันก่อนอันตราย
ช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการ ที่จะทำให้คุณทราบข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจบนโลกออนไลน์ หากไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ เพียงแอดไลน์ Line @FDA ไทยได้เลยครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพผลิตรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังสวัสดีครับ